ตัวอย่างหนัง
ผู้บ่าวนิกะห์
Isan Nikah ไปชมกันครับ
ชมครับ
ผู้หญิงมีเป็นแสนเป็นล้านดันไปมักสาวมุสลิมเนี่ยนะกูมองบ่เห็นอนาคตสุเลยว่าสุสิอยู่นำกันจังได
แก๊งไทยบ้านนี่
แต่ก็เอาเถอะ
เออ
เออ
กูบ่แต่งแท้กับสาวมุสลิมน่ะกูย่านถึงสิมหำ มึงยังสิมีให้เขาคลิปอยู่อ่ะ
คิดว่า
ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
จังไดน้อเป็นผู้สาวของเจ้า ต้องตาฮักแท้ๆเลยแม่นบ่
ไว้ก็ต้องตาหักละเนาะครับ
เป็นคนอีสานแม่นบ่เอาคนบ้านเดียวกันนี่ล่ะล่ะมันจั่งคุยกันรู้เรื่อง
แม่ไปงานแต่งผมบ่ไหวแม่นบ่ครับ
เจ้าบ่ให้บักเจ้ยไปงานแต่งเป็นเพื่อนเจ้าก็ได้บ่ แกว่าทีนี้ได้จะนิกะแล้วนะ มางานแต่งด้วยล่ะ
แล้วมึงจะรีบมีผัวไปไหน
แล้วทีนี้มึงจะเอายังไงต่อ
กูจะล้มงานแต่งมัน
อื้อหือ
โคตรเท่กูเคยเห็นเป็นภาพสโลว์วะมึงสิยางสโลว์หาสแตกยังวะ
<laughs>
กูเข้าใจนะว่ามึงอาจจะนั่งตรงนี้ แต่มึงจะชวนกูมานั่งตรงนี้ทำไม ข้างหลังก็ว่างมึงดูมึงจะให้ผีนั่งเหรอข้างหลัง
วิ่งหนีอะไรก่อน
นี่ไง ผู้บ่าวนิกะห์
มีอะไรแบบผสมแบบแรงๆเมาเมาหน่อยไหม
นิ่งไปแจ็ค ครับใคร อ่า กูเห็นสมาชิกทั้งตัวมึงยี่สิบคนนี่แหละตอนเนี้ย กูคิดว่ากูเป็นผู้เดียว
สิบเก้าธันวาทุกโรงภาพยนตร์
เออเว้ย เป็นไงครับตัวอย่างหนังนิกะ
ผู้บ่าวนะกะ นิกะ
ผู้บ่าวนิกะห์
บ่าวนิกะ comedy แน่นอน comedy ตลก
comedy อยู่แล้ว
เออ
แล้วก็เป็นการเอาภาคอีสานมาผสมกับภาคใต้
แก๊งไทยบ้าน กับภาคใต้อืมผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยแก๊งไทยบ้าน
แล้ว คือ ยอมรับว่าหนังอีสานเนี่ยครับ ได้รับความนิยมมาก
อืมใช่
อ่ะเราเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่าหนังอีสานนี่คือแบบ
เขา เขาทำดีหลายเรื่องนะเออ
เออเราสังเกตจากอ่าสัปเหร่อก็หนังอีสาน แล้วก็ตำรวจแต่ง
ตำรวจแต่ง
คือทรงก็ดีนะตำรวจแต่งก็เป็นหนังอีสานเหมือนกัน
เออ อ่า
เนาะแล้วก็ภาคใต้ เออภาคใต้ก็จะมีหลากหลายเรื่องอ่ะที่เป็นภาคใต้ แต่อันเนี้ยคือจับมาผสมผสานกันขายได้ทั้งสองภาค
อืม อ่าใช่
อ่า เป็นเรื่องเดียวเลย อ่า ภาคใต้ก็ขายได้อีสานก็ขายได้เออ
เออภาษาก็ขายได้ ดูแล้วเป็นน่าจะเป็นแนวแบบป่วนงานแต่ง
เออ ประมาณนี้ประมาณนี้
เออประมาณนั้นป่วนงานแต่งหรือไม่ก็ เหมือนแบบเอาง่ายๆคือเหมือนแบบเจ้าบ่าวอาจจะไปไม่ถึงงานแต่ง
เออ
อะไรเงี้ยเออแล้วก็ไงเห็นเจ้าบ่าวยังมันนอนเมาอะไรอยู่ไงเออ
เออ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 ก็อาจจะ
เออ
มีอะไรที่พิเศษพิเศษหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นความรักระหว่างเฮ้ย
อืม ต่างภาคไง
อีสานเออมาใต้ได้ยังไงเนี่ยเออผู้กำกับเขาก็เก่งนะเขาก็ไอเดียดีในการที่จะผสมผสานสองภาคเข้าด้วยกัน
ต่างภาคกันเออ อา อา
เออก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่น่าติดตามเหมือนกัน
น่าตามน่าสนุกเลยแหละ
เออหนังไทย
เห็นแล้วตัวอย่างก็เออดีเลยนะ
ดีๆก็มีเยอะนะเราดูจาก trailer ก็เออมันก็ไม่ได้เก็บขี้เหร่นะ
เออก็ ดีนะ มุมกล้องสวยเลยนะ
อ๋อ
มุมกล้องในมุมอะทั้งมุมกล้องทั้งโทนสีสวยเลย
เออ
ใช้ได้เลยแหละ
มีการมีการทำให้มันดูแบบยกระดับขึ้นนิดนึงไม่ได้แบบว่าทำลวกๆอ่ะเออตั้งใจทำมีความตั้งใจทำแล้วก็ผมดูจากเอ่อค่ายหนังอ่ะคนที่ทำอ่ะก็เป็นบริษัทใหม่
เออ อืมใช่ อืมประวัติใหม่เยอะ
เออเนาะบริษัทใหม่ๆที่เราเราเราไม่เคยเห็นอ่ะ
อืมใช่ บริษัทไทยเป็นเออ
น่าจะติดตามก็แอบเชียร์อยู่เนาะอะไรที่เป็นคนไทยทำนะครับก็
อา ก็สนับสนุนกันเนาะ
สนับสนุน
อาช่วยกันสนับสนุนนะครับ
หนังดีเราก็พูดว่าดีนะครับแต่หนังที่เอ่อยังไม่ถึงเนี่ยผมว่าควรจะมีการทำให้มัน
อืม
พิจารณาว่าเราต้องไปเคี่ยวหน่อยไหมเคี่ยวให้มันโอเคหน่อยไหมไปปรับปรุงให้มันดีทำ
ปรับปรุงนิดหนึ่งนะเออ
story ให้มันดี
อืมใช่
เดี๋ยวมันดีเองเอออีกเรื่องนึงที่เราไม่เคยรู้จักเลยนะทีมอะไรนักแสดงอะไรนะตำรวจแต่งอ่ะเราก็ว่า
เออมันก็ทำดีนะ
ตัวอย่างออกมาดีอ่ะเออตัวอย่างออกมาดีเออ
ทำตัวอย่างดีนะแต่ไม่รู้ว่าหนังมันจะเป็นยังไง
ประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่เฮ้ยก็แอบเชียร์เหมือนกันตำรวจแต่งเนี่ยเออขนาดคนอื่นเขามีเอกชนกันหมดทำไมตำรวจไม่มีเอกชนเงี้ยเออเป็นไอเดียเป็นไอเดียที่อยากจะนำเสนอเหมือนกัน
เออ ใช่ เออใช่ เออ โอเค
นะครับผมก็เนี่ยแหละ
เรื่องนี้นะครับ
ผู้บ่าวนิกะนะครับผมก็ถ้าใครชอบที่เกี่ยวกับผู้บ่าวไทยบ้าน
ไหนกะ เออแก๊งแก๊งไทบ้านอะ
เออแก๊งไทยบ้านก็ไปชมกันได้เออผมว่าน่าจะมีความสนุกครบเครื่องแน่นอน
ทั้งแก๊งอะเออ นะครับผม
ครับผม
สิบเก้าธันวาครับทุกโรงภาพยนตร์